สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกลูกหลานคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมหนึ่งสมุทรสาครนะครับ มาพบกับเพื่อนๆใน สถานการณ์นะครับ แปลกๆนะครับ ปกติผมจะนั่งเก้าอี้อยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ อยู่ในสวนนะครับ ในช่วงเนี้ยฝนหน้าฝนเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจว่าจังหวัดอื่นๆก็คงจะมีฝนมากเหมือนกันนะครับ ผมเองนะครับเป็นชาวสวนนะครับ ก็ โดนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ที่เห็นน้ำเนี่ย อันนี้ผมเปิดระบายมันตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตอนเนี้ย บ่าย น่าจะบ่ายโมงนะครับ ประมาณนะครับ ผมผมเพิ่งระบายได้แค่นี้นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมองไม่เห็นดินเลยนะครับ เอ่อ ผมอะ จะมาเล่าเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆ เวลาที่เราเอ่อทุกข์ร้อนหรืออะไรเงี้ย เรามี เรามีคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมอะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นึกถึงนะครับ ให้ท่านช่วยนะครับ มีพระพุทธเจ้านะครับ พระธรรมนะครับ พระสงฆ์ นะครับ ชาวสวนเนี่ยเขาจะต้องเอ่อมีการใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดยาเพื่อที่ป้องกันเชื้อราแบคทีเรียนะครับ ซึ่งในหน้าฝนเนี่ย แบคทีเรียหรือว่าเชื้อรามันจะเกิดได้ง่ายนะครับ แต่ว่า ในการต้นทุนนะครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยู่หลักพันนะครับ แต่ถ้าเราฉีด แล้ว ฝนตกลงมานะครับ ก็คือเท่ากับว่ามันล้างมันล้างทิ้งหมดเลย เท่ากับว่าเงินน่ะสูญเปล่านะครับ วันนี้ก่อนที่ผมจะฉีด ผมเริ่มฉีดนะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนั้นน่ะคือ ฟ้าร้องแล้วก็เมฆอะดำเต็มไปหมดเลย แต่มันก็ต้องมันถึงรอบของมันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องเสี่ยงให้ให้มีช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่ฉีดไปแล้วอ่ะให้ยามันแห้งเพื่อฆ่าเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเสี่ยงแต่ว่ามันก็ต้องมีกำลังใจนะครับ นี่ครับ เอ่อ เหรียญคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมรุ่นแรกนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพุทโธน้อยนะครับ อันเนี้ยนะครับ ผมก็มาขอพรคุณแม่นะเมื่อกี้นะตอนที่เริ่มฉีดเนี่ย ผมก็ขอพรคุณแม่นะว่าขอขอให้คุณแม่ช่วยนะให้ให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้นะ ในระหว่างในระหว่างที่ฉีดอยู่เนี่ยนะ แบบใจตุ้มๆต่อมๆมากนะ แล้วก็แม้แต่ตอนนี้เองเนี่ย ท้องฟ้าเนี่ย เมฆเต็มไปหมดเลยนะ เมื่อกี้ผมเปิดดูแอปนะ นครปฐมกรุงเทพเนี่ย รู้สึกแบบแดงแดงเถือกอะอยู่รอบๆตัวผมนะอยู่รอบจุดพื้นที่ของผมเนี่ยนะ แล้วก็ตอนนี้นะสมุทรสาครเนี่ยรู้สึกว่า โดนเยอะนะครับ อันเนี้ยผมผมระบายไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ส่วนข้างๆเนี่ยนะครับ ก็ท่วมเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะลงช่วงเช้า แล้วก็ไปจนถึงเย็นนะครับ เราจะระบายได้ตอนนั้น เมื่อคืนเนี่ย ฝนเนี่ยตกประมาณช่วงตีสี่ตีห้านะ ตกแบบ ไม่ลืมหูลืมตา เป็นอย่างเงี้ยมาสองวันแล้วนะครับ น้ำของเมื่อวานอ่ะผมระบายไปหมดแล้ว แล้วก็อันเนี้ยเป็นน้ำของวันนี้ ไม่รู้ว่าตีห้าพรุ่งนี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ ผมเองก็ มันต้องสู้นะครับ ชีวิต ชาวสวนนะครับ ฝนฝนที่ตกลงมาเนี่ย ก็มีเอฟเฟกต์หลายๆอย่างนะครับ ทำให้เอ่อ ดอกไม้เนี่ยนะครับ มันฝ่อเป็นเหลืองเป็นอะไร ก็มีนะครับ เนี่ยครับ มันก็เป็น ความเอ่อลำบากนะครับ ของเกษตรกรที่ต้องเจอกับ เรื่องของ ฤดูกาลนะครับ แต่มันมันเป็นเรื่องที่ที่เราเอ่อเข้าใจได้นะ เราเจออย่างนี้มานะครับ ตลอดในทุกๆปีก็แก้ไขกันไป นะครับ แต่ว่า เราเอง มีมีคุณแม่นะครับนึกถึงคุณแม่เสมอ เมื่อกี้นะ ตอนนี้ผมฉีดยาเสร็จแล้วนะฉีดยาฉีดฮอร์โมนที่ป้องกันเชื้อราเรียบร้อยแล้ว ก็ มันก็แห้งไปแล้วนะจริงๆอะถ้าเกิดมันแห้งได้ เป็นวันเป็นคืนมันก็ยิ่งดีนะแต่ในหน้าฝนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูสวนข้างๆนะ เออน่าสงสารนะ ปลูกฝรั่งกับกล้วยนะ ของเขาเนี่ยท่วมแบบแบบ แบบโอ้โหท่วมโคลนเลยอะ โอ้โหแม้แต่ผมเองเนี่ย ผมก็ระบายอยู่ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทุกคนนะครับ เอ่อเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ทำ การเกษตรอาจจะทำอาชีพอื่นนะครับ เอ่อเรื่องของฝนก็อาจจะไม่ได้สร้างความยุ่งยากมากมายอะไรนะครับแต่แค่เดินทางลำบาก นะครับแต่ว่าคนเราทุกๆคนนั้นน่ะ มันก็มีปัญหา นะครับมีปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเอ่อร่างกายสุขภาพเรื่องต่างๆนะเพื่อนๆ เวลาเรามีปัญหานะ เรานับถือคุณแม่เนี่ย เราก็อย่าลืมคุณแม่นะ เราก็อธิษฐานนึกถึงท่านนะ คุณแม่ว่าได้ เราก็ว่าได้นะ เราก็ต้องสู้กันไป เนี่ยเพื่อนๆนะ ส่วน ส่วนอื่นๆนะ น้ำนี่เจิงเลย อันนี้ อันนี้คือเขาทางน้ำเขา มัน มันน่าจะทางน้ำมันน่าจะมีปัญหานะครับ มันเลยระบายออกยากนะครับ นะครับ ก็น่าสงสารนะครับ พยายามช่วยเหลือกันนะครับ บ้านอื่นๆก็คงจะ คงจะโดนนะ ก็เห็น เห็นตั้งท่อ เห็นตั้งท่อระบายกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ แวะมาทักทายนะครับ ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปเจอหน้ากันมานานนะครับ ก็เลย แวะๆมานะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ต้องสู้กันไปนะ แล้วก็มีอะไรนึกถึงคุณแม่บุญเรือนนะ ลูกขออัญเชิญ คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ซึ่งเป็นผู้อธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้า โดยคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ขอคุณแม่ได้โปรดประทานพรให้กับลูกๆที่นับถือคุณแม่ ขอให้ลูกๆทุกๆคน เพื่อนสมาชิก ลูกหลานคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตทางด้านร่างกาย หรือว่าจิตใจนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ยึดมั่นในคำสอนคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนานะครับ คุณแม่ปฏิบัติธรรมเราก็ต้องปฏิบัติธรรมนะครับ อย่าขอท่านอย่างเดียวนะครับ เราต้องทำดีด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน ขอให้คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ประทานพรให้เพื่อนๆทุกคนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆของประเทศไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แวะมาทักทายกัน สวัสดีครับ